สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมปังกระเทียมกันค่ะ อร่อยง่ายๆภายใน ห้า นาที โดยไม่ต้องอบและไม่ใส่เนยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารทานเล่นในระหว่างวันให้กับผู้ป่วยและผู้ป่วยจะได้รับประโยชน์โปรตีนจากขนมปังโฮลวีตกระเทียมที่ทำหน้าที่ในการช่วยลดการอักเสบและยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็งกระเทียมยังช่วยกระตุ้นให้ผู้ป่วยมีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ วัตถุดิบมีอะไรพิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการขูดกระเทียมให้ละเอียดหรือใครจะสับจะปั่นก็ได้ค่ะตามที่สะดวกเลย หั่นผักชีฝอยตามที่ชอบใส่เกลือใส่น้ำมันมะกอกลงไปทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเรานำมาใส่บนตัวขนมปังและเกลี่ยให้เรียบตั้งกระทะให้ร้อนใช้แปรงปาดเคลือบน้ำมันบนกระทะเล็กน้อยและนำขนมปังของเรามาวางไว้ในกระทะโดยให้นำด้านขนมปังที่ไม่มีกระเทียมลงไปก่อน เมื่อด้านล่างสุกดีแล้วทำการกลับด้านที่เป็นกระเทียมลงไป เมื่อสุกได้ที่ตามชอบแล้วทำการจัดใส่จานทานได้เลยค่ะ จะทานคู่กับน้ำพริกเผาก็จะได้รสชาติที่อร่อยเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ขอให้รับประทานเมนูนี้ให้อร่อยและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ